EP 2คุณ
หยิบหยิบหยิบไป
มาเปิด
พยาธินั่งเล่นไปอยู่
มาเปิดคลิปก่อนมาเปิดคลิปก่อนมาเร็ว
โอ้ สวัสดีครับมาเจอกับช่องดีตีนโมโม
เดี๋ยวป้ายหน้า เดี๋ยวรวมชื่อพี่เกดลงไปด้วยนะครับ
ตกเก้าอี้ฮะ ตกเก้าอี้เหรอ
มีคนตกเก้าอี้ไหมครับ
เอ๊ะ
พี่เกด
กินนมวะ
นี่ทุกคน น้ำจิ้ม
เอ้ย
น้ำจิ้มแซ่บๆกับไส้กรอกอีสานลอยๆออก
ผมกินมั่งดิ
นี่ นี่
อ่ะกินกิน
นี่นะ
กินมั่งดิกิน
จึ๊ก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 
มีอีกมีอีก เอาไหม แบบ
แล้วทำไมพี่เกดไม่เปิดช่อง
บอกมันกัน
อร่อยอร่อย
พี่เกดนี่เดี๋ยวมีคนเต้นโชว์นะครับอ่ะเต้น
แต่ ไอ้ยังแต่ไม่กันแต่ยะ
พี่เกดเต้น
แต่มือตอนนี้
พี่เกดลงไอ้นั้นเหรอที่พี่เกดถ่ายกับเพื่อนในวัดที่วัดกลางนั้น ใส่ชุดพละอ่ะ
หน้าฝนดูแลตัวเองด้วยนี่เป็นหวัดและหลาวนี่
อันไหนโชว์กล้ามโชว์กล้าม ไม่มีหรือไม่มีอ่ะ
มีหรือไม่มีอ่ะมีหรือไม่มี
วันก่อนโชว์กระเป๋าพี่เกดไม่มาโชว์กระเป๋า
เจอกระเป๋ากับไฟเย็น
คุณลืมประทัดไว้
ตัง KFC ไก่
ไหนเกมดี
จับจับจับอ้าว
ไม่กินน้ำอ่ะ
ไม่เผ็ดมันแซ่บเอ้ยอันนี้ไส้กรอกโมนี่
อันนี้พี่ใครครับ พี่เวียนะครับ ไม่กิน
ไส้กรอกโม
ไม่กิน
มันไส้กรอกนะมันไม่ใช่ไส้กรอกอีสาน
รู้แล้วไม่กินแล้วอ่ะ
มันได้แต่ตรงนี้โมแต่ในตรงนี้นะ
อันนี้พี่เวียนะครับพี่เกดนะครับพี่เวีย
ไม่รู้ไหม เหนื่อย
ไม่รู้
พี่เกดนะครับคือพี่เวีย
เอ๊ะ
อันนี้คือพี่ของเวี
เอาดิน
เรา
ย
ถ่ายคลิปกัน
อันนี้คือพี่ของเวียนะครับ
อุ้ยตินโยยติน
ASMR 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 ไม่ได้กินเลย
จับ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 
แล้วก็ให้เซียวซดโชว์นะครับ
เออ ว้าวว้าว อะไร มา
กินของตกพื้น
นี่
คนนี้นะครับเขากินของตกพื้นไม่พี่นาย
ว่าใครมาใครมา
ไม่ใช่ใครนี่ ตับหมูสายางตับหมูกินกับสายาง เดี๋ยวเรามาโชว์กินขนมด้วยนะครับ
เนี่ย
เดี๋ยวทุกคนจะไปดูไอ้นั้นใช่ไหมครับเรียกอะไรอะ
ขอช่วย
เล่น
ไม่เกี่ยว
อะไร ใครอยากเล่นใครอยากเล่นด้วยก็เข้ามาในเพจ
ขอช่วยหน่อยเนี่ย
ทิชชู่
ตัดทอง
แล้วทำไมคุณตินเขาไม่คุยกับท่านผู้ชมเลยทำไมคุณตินเขา
ไม่ได้ มันเป็นที่ได้ของแม่นี่
ไม่กินน้ำอ่ะ
คุณไปต้องไปเท แล้วก็
ไม่กินแล้วเหรอเลย
เอานี้ทิ้งด้วยโม
เดี๋ยวคุณไปถ่ายตอนผมล้างจานด้วยนะ
โมเป็นแขก ได้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายน้องเราล้างจานกันนะคะทุกคน
พี่เกดต้องล้างด้วยพี่เกดกินด้วยกัน
น้อง ได้เดี๋ยวเรามาล้างนี่ ก็ต้องล้างตามกันแหละ
พี่เกดต้องพูดว่าขาหรือครับเพราะว่าพี่เกดเป็นผู้หญิง
ครับมาดูเขาล้างจานกันนะครับ นี่นะครับน้องโม
ตับหมูยังไม่ได้ล้างเลยครับ
น้องโม อ๋อยังไม่ได้ล้างเลยนะ
ยังไงวะ
นี่ในถังขยะ
ตับงูสายางตับหมูกินกับสายาง
นี่ เขาจะมาล้างจานรกมากเลยนะครับบ้านเราอย่างเดียวเลย
ไอ้ยา
มูเราไปล้างในห้องน้ำดีกว่า
นะครับเครื่องซักผ้าของเขานะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็หนูว่าเดี๋ยวว่าจะไปเอามานั่งหน้าบ้าน
พ่อดูจะด่าไปในห้องน้ำเดี๋ยวให้คุณเต็นเขาถ่ายให้นะครับ
ไปตั้งไว้ในชามเก้งแล้วค่อยให้พ่อล้างบอกว่ากินลูกชิ้นกับพี่เกดจบ เราไม่ล้างแล้วเราจะไปเล่น Roblox กันนะคะ
เราไปเล่น Roblox กัน เราไปเล่น Roblox ก่อนนะครับทุกคน
ผมเล่นใน iPad
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นนะครับแค่นี้นะครับแค่นี้นะครับทุกคนเพราะว่าผมจะต้องเล่นในนี้
ไม่ได้คุยโทรศัพท์นะครับ
บ๊ายบายนะ
บ๊าย
คนนี้เขา
ครับ
บาย
พูดผิด